Muay Thai action. Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme. Ladies and gentlemen, welcome back to Fairtex Fight มวยมันพัน Extreme ขอทบทวนนะครับที่ผ่านมา 4 คู่ครับ ในมวยรอบของเรา Fairtex Fight Thai Watsu Champions Tournament คู่ที่ 1 ผู้ชนะยูลีอัลเวสจะเข้ารอบต่อไปในมวยรอบของเราครับ ส่วนของคู่ที่ 2 แพรวาเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่เนื่องจากที่ว่าทำน้ำหนักไม่ได้เอลิซาเฟเตสก็จะเข้ารอบต่อไปครับ คู่ที่ 3 ทาฮาสการีเป็นฝ่ายชนะ ส่วนของคู่ที่ 4 ซามันโทเคนก็เป็นฝ่ายชนะ ทั้งคู่ก็จะเข้ารอบต่อไปในมวยรอบของเราครับ Next up in the fifth fight of the day, let's bring out in the black corner เลิกฤทธิ์ Panyachatyothin
เอาละครับในรุ่น 53 กิโลกรัมครึ่งนะครับสำหรับมวยรอบแฟตไฟไทยวัสดุแชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ครับ2คู่ผ่านไปครับนักชกอิหร่านครับชนะนักชกจากไทยทั้ง2คนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเรียบร้อย มาดูคนนี้กันบ้างครับคู่ที่3ครับเลิศฤทธิ์ ปัญญาฉัตรโยธินครับ
อายุเพียง 16 ปีเท่านั้นเองครับ โอ้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาเหลือเกินครับ สูง 168 เซนติเมตรครับ จากอมก๋อยเชียงใหม่ครับ
นั่นหมายถึงว่า จะมีนักชกไทย1คนแน่นอนเข้ารอบรองชนะเลิศครับ
ครับผม
เพราะว่าคู่นี้ไทยตัดกันเองครับ
เลิศฤทธิ์นี่ก็เรียกว่ามาฟอร์มดีมาจาก มวยลักย่าสู่วิธีถิ่นไทยครับ นู่นนะฮะก็สดทางภาคเหนือครับ
โอ้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าคู่ต่อไปเนี่ยครับ ไทยเจอกับอิหร่านเป็นคู่ที่3ในมวยรอบรุ่นเดียวกันเนี่ยครับ
ครับ
ไม่อยากจะคิดเลยนะครับถ้าเกิดแพ้อิหร่านทั้ง3คน
<laughs> เดี๋ยวลุ้นกันนะครับอิหร่านมาแรงเหลือเกินครับ
And in the red corner, let's bring out ขุนไกร สบู่สมุนไพรกานพลู
นี่แหละครับถึงได้บอกว่าจะมีคนไทย1คนเข้ารอบรองชนะเลิศในรุ่นนี้แน่นอนครับเพราะว่าไทยปะทะกันเองครับ นี่คือขุนไกรสบู่สมุนไพรกานพลู
อายุ 16 ปีครับ จากบางปะกงฉะเชิงเทราครับ ขุนไก่ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งเดิมนั่นแหละครับหรือขุนไก่สอวังเสือครับคนเดียวกัน ช่วงหลังนี่ชกอยู่ฝั่งของเวทีราชดำเนินนะครับแต่วันนี้นี่มาต่อยมวยรอบครับ
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเขาเลยครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับจัดจ้านครับเด็กคนนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับอาวุธ ความพร้อมมากน้อยขนาดไหนครับ ขอบพระคุณช่อง 7 HD ครับ Hero Entertainment อุปกรณ์มวย Fairtex สนามมวยลุมพินียูสปอร์ตเกียร์และขอบคุณไทยวัสดุที่สนับสนุนมวยรอบแฟร์เท็กซ์ไฟท์ไทยวัสดุแชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ครับ เป็นขวัญกำลังใจที่ดีนะครับนอกจากรางวัลเงินสดแล้วก็ยังมีเข็มขัดเกียรติยศด้วย และการส่งเสริมสู่รายการระดับโลก
ท่านผู้ชมครับคู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 53.5 กิโลกรัม 3 ยก ยกละ 3 นาที This is a Muay Thai bout at 53.5 kilograms scheduled for 3 3-minute rounds. นักมวยในมุมดำ fighting in the black corner น้ำหนัก 53.5 กิโลกรัมสูง 168 Weighing in at 53.5 kilograms, standing 168 centimeters tall. มาจากประเทศไทย From Thailand, this is เลิศฤทธิ์ ปัญญาฉัตรโยธิน แล้วคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดง and his opponent fighting in the red corner น้ำหนัก 53.5 กิโลกรัมสูง 168 Weighing in at 53.5 kilograms, standing 168 centimeters tall. มาจากประเทศไทย Also from Thailand, this is ขุนไกร สบู่สมุนไพรกานพลู And your referee นายบุญเลิศแก้วพิทักษ์
คุณเลิศแก้วพิทักษ์ครับผู้ชี้ขาดบนเวที นี่คือคู่ที่3นะครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแล้ว2คนครับ เป็นนักชกจากอิหร่านทั้งคู่ครับก็คือทาฮาเอสการีและก็ ซามานทอกันครับ นี่คือคู่ที่3ครับจะมีไทย1คนแน่นอนครับ
ทั้งคู่
จบจากคู่นี้ก็จะเป็นไทยเจอกับอิหร่านอีก1คู่ครับ
ให้คะแนนที่
4คู่ติดต่อกันที่ เป็นการแข่งขันมวยรอบในรุ่น53กิโลกรัมครึ่ง
พร้อมมันยัง พร้อมมายกหนึ่ง มา ชกทั้งคู่ทำได้ต้อง
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ อายุ ใกล้เคียงกันรูปร่างก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ เอาละครับ ถูกคู่เลยครับคู่นี้
สูงเท่ากันอายุเท่ากันครับ อนาคตดีครับอายุเพียง16ปีเท่านั้นเอง พยายามจะออกซ้ายหน้าครับ
เป็นเกมชิงจังหวะครับคู่นี้ครับ วงใน ตีไม่ได้ครับ
ขุนไกลกับ เลิศฤทธิ์ เตะขวามาครับเลิศฤทธิ์ ซ้ายมาขวาหลุดครับขุนไกลครับ
จังหวะยังต้องหาจับจังหวะกันให้ได้ก่อนครับ เอาละครับจังหวะนี้ แทงเข่าแทงเข่าแล้วหมัดชุดครับ มีอาวุธที่ ออกได้ต่อเนื่องเลยครับ เลิศฤทธิ์ ขุนไกรยังหาจังหวะอยู่ครับ หาจังหวะ
ต้องหาไม่นานด้วยนะครับจังหวะ เพราะว่า3ยกเท่านั้นเองครับ เป็นไปได้นี่ก็ต้องรีบออกรีบทำครับไม่งั้นนี่ไล่กวดไม่ทันครับ
ขยับครับขยับเข้าไป หาจังหวะเตะจนได้ครับโอ้โหแต่เจอเหลี่ยม ปัดล้มลงไป
ออกไม่ออกครับออกไม่ออกครับแม่สายหน้าดีครับแต่ว่าโดนหมัดขวาของเลิศฤทธิ์ครับเอาละหมัดโดนหมัด 1-2 ของเลิศฤทธิ์ครับขุนไกลครับ
ดูการออกอาวุธของเลิศฤทธิ์จะออกได้เยอะกว่านะครับนี่ฮะมีเป็นชุดแหละครับ ในขณะที่ขุนไกรนี่ นานๆมาทีครับจับจังหวะอยู่ครับเจอแข้งของเลิศฤทธิ์อีกแล้วครับมีหมัดด้วยครับ
ถือว่าปล่อยของได้ดีครับเลิศฤทธิ์เตะขวาไปครับเกี่ยวแล้วแทงขวาครับแม่หมัดนี้ไม่ถึงแต่ว่าได้แข้งซ้าย ขุนไกรต้องโมโหบ้างแล้วนะครับคือรับไปเยอะแล้วครับเต่าสัตว์ล่างไปครับโดนซ้ายหน้าของเลิศฤทธิ์ เตะขวาครับเลิศฤทธิ์ครับ แต่ขุนไกรเท
นี่ครับได้เหลี่ยมครับขุนไกรแต่เลิศฤทธิ์มาหลายดอกแล้วครับ ขยับเดินครับขุนไกรช้าไม่ได้นะครับเลิศฤทธิ์มาอีกแล้วครับโอ้โหเตะเต็มแข้ง วงในครับ วงในถ้าเกิดไม่มีอะไรกรรมการน่าจะแยกครับแบบนี้
แล้วก็หลักใหญ่ใจความนี่คือออกอาวุธโดนคู่ต่อสู้นะครับ ถึงจะมีแต้มครับเพราะว่าขี้เกียจไม่ได้แหละครับขุนไกรครับ เหลี่ยมตัวดีแต่ว่านี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วของเลิศฤทธิ์ ขยับเข้าไปครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกเตะขวามาครับโดนขวาคืน
แน่ จ้ะ เชื่อว่าแฟนมวยเมืองกรุงนี่อาจจะไม่เคยเห็นเลิศฤทธิ์ครับ <laughs> นี่นะ เรียกว่าสดทางภาคเหนือครับ วันนี้ไฟนี้เป็นไฟแรกเลยครับที่มาชกใน เมืองกรุงครับแล้วก็ชกใน Fairtex Fight มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมมวยรอบด้วยครับ
ไม่ขี้เหร่เลยนะครับเนี่ยครับผลผลิตจากมวยไทยรากหญ้าสู่สากลครับ ดูภาพช้ากันหน่อย เตะขวาครับขุนไกร เลิศฤทธิ์แทงเข่าขวาครับเกี่ยวได้แทงขวาครับ แล้วก็แทงขวาไปอีกทีหนึ่งแล้วมีหมัดเติม เตะขวามาครับแล้วก็เนี่ยครับบิดล้มลงไปครับผลของขุนไกรฮะ ออกซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายครับได้ครับทางด้านของเลิศฤทธิ์ เตะขวาขุนไกรครับเกี่ยวเนี่ยจังหวะนี้เกี่ยวแล้วแทงครับแทงแล้วต่อยหมัดตามด้วยเตะซ้าย
มาแล้วครับยกที่2ครับมาดูว่าทีมงานของ
ไปเลี้ยงลงเลยลงเลย
ขุนไกรแก้เกมยังไงครับยกนี้
ไปเลี้ยงลงคนยาวมา
ยกแรกนี่แหมเครื่องยัง ไม่ร้อนครับ
ยังพร้อม
ยังช้าอยู่ครับจังหวะของ
มา
ในเรื่องของการออกอาวุธ
ยังพร้อมมายกสอง
ยกที่2ครับสู้กันต่อ
เลยทั้งคู่ออกอาวุธเลยขยันเลย
ใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศครับ ออกซ้ายหน้าครับเลิศฤทธิ์ ขุนไกรเตะขวาครับโดนหมัดขวาของเลิศฤทธิ์ซ้ายหลุด
ต้องทำ
ออกซ้ายหน้าดีครับขุนไกร
โอ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหเตะเฉียวหน้าไปนิดเดียว
คือถ้าเกิดโดนเมื่อสักครู่นี้หลับครับหลับแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นครับVAR ต้องทำงานเลยครับ ล็อกดีครับขุนไกรล็อกดีอาละครับเนี่ยครับเริ่มที่จะปล่อยของคืนบ้างครับเพราะว่าทีมงานตำหนิมาแล้วนะครับว่าขี้เกียจไม่ได้ครับ <laughs> คือมันไม่ใช่5ยกกันนะครับ3ยกรู้เรื่องครับ
ขยับครับขยับได้มาแข้งครับเอาคืนแต่ว่าไม่โดนครับแข้งนี้ของเลิศฤทธิ์ เป็นเกมชิงจังหวะครับ ได้มาหนึ่งครับ พยายามจะงัดศอกวงในครับ วงในล็อกล็อกล็อกแล้วตีครับล็อกแล้วตีครับกดลงมาตีเข่าครับ ใส่ลูกแข็งแรงนะครับตอนนี้ทางด้านขุนไกร
จังหวะกันต่อครับ ตัดล่างมีหลอกด้วยนะครับแล้วก็สาดแข้งซ้าย ฮุกซ้ายเตะขวาครับขุนไกรแข้งซ้ายของเลิศฤทธิ์ครับ ซ้ายมา จะต่อยโดนหมัดของเลิศฤทธิ์ตีเข่าขวาครับขุนไกรครับขวาราคาไว้เจอขวาคืนมาขุนไกรก็ไม่ยอมครับแทงขวาโต้
เลิศฤทธิ์ก็โต้ทุกดอกนะครับไม่ยอมครับ เอาลูกขยันมาสู้ครับ ในขณะที่ขุนไกรนี่แข็งแรงครับเดินเข้าไปพยายามงัดศอกเจอแข้งครับพยายามบวกหมัด กดลงมาตีเข่าตีเข่าตีเข่าแล้วก็ตีเข่าครับ เอาละครับแหมได้คนละแบบคนละอย่างครับคู่นี้
ขยับเอา จะต่อยครับเจอตัดล่างครับ
ขยับเดินต่อครับขุนไกร เจอแข้งครับนี่ฮะถ้าเกิดช้านี่โดนแข้งครับ เอาร้อยสองชั้นครับสวยเลยครับ ได้คืนมา นึ่งแต่เจอหมัดครับโอ้โหนี่ฮะขยันเหลือเกินครับ เลิศฤทธิ์ขยันเหลือเกินครับขวางแล้วเสียบครับมาแล้วครับเอาลูกขวางมาใช้ครับเจอเหลี่ยมมา กระตุกมาแทงกระตุกมาแทงครับนี่ฮะลูกแข็งแรงนี่อยู่ที่ขุนไกรเลยครับลูกขยันอยู่ที่เลิศฤทธิ์
ก็เหลือเพิ่มความถี่ในการออกอาวุธเท่านั้นเองครับขุนไกรครับ พยายามถีบโดนหมัดเอาหมัดคืนครับพยายามจะแทงขาโอ้โหเสียบเสียบแล้วก็โอ้โห แม่เนี่ยครับพอปะทะเองทีค่าทีครับ ความหนักความแข็งแรงครับ แม่พาขุนไกรเข้ารอบรองชนะเลิศเลยครับ โอ้อาจจะเป็นเกมที่อึดอัดหน่อยครับสำหรับกองเชียร์ขุนไกรครับ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยครับด้วย อายุเท่ากันก็จริงแต่ว่าชื่อชั้นบารมีมวยครับ
ครับ
การผ่านศึกเหนือเสือใต้ครับขุนไกรก็จะมีประสบการณ์ดีกว่า
ก็เครื่องร้อนช้าหน่อยครับขุนไกรเพราะว่าอาจจะคุ้นกับการชก5 ยกนะฮะ
ครับ ดูภาพช้าครับตัดล่างครับแล้วก็แหมแข้งนี้ครับ คือแขนไปโดนเกี่ยวเชือกเอาไว้ฮะ จังหวะตีครับของเลิศฤทธิ์ ทำดีมาทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า ความเด็ดขาด สู้ขุนไกรไม่ได้เท่านั้นเองครับ พอโดนบ้างก็ทีเดียวครับชุดแรกนี่ก็หมอบไปเลยครับเนี่ยครับจังหวะสลับแทงเข่าซ้ายก็ทำได้สวยเลยครับ จังหวะกระชากมาครับโดนลูกกระชากดูแล้วก็เสียบไป ดูฮะเนี่ยครับตัดซวกแทงเข่าขวาโอ้จุกเลยนะครับเข่าเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็ชุดนี้ชุดเดียวครับ bye bye เลยครับ เดี๋ยวพบกับมาครับ